อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผมสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขกันอีกเช่นเคยนะครับมาพบกันในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกสี่ ตรงกับวัน เสาร์วันหยุดวันแรกของสัปดาห์นะครับในคลิปนี้ก็เหมือนเดิมแอดก็มีข้อมูลดีมาอัปเดตมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับชมกันต่อนะฮะหลังจากที่ไม่ได้เจอกันหลายวันเลยเนาะนะครับในคลิปนี้ก็กลับมาลงให้เหมือนเดิมนะครับในคลิปนี้จะมีข้อมูลจากเลขวิ่งบนแอดกี้ เป็นชุดสีม่วงเนาะของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในคลิปนี้นะครับเด่นล่างเจ้าสัวพันล้าน วี ไอ พี นาคาพยากรณ์อาจารย์ตุ้ยนุ้ยแล้วก็จะมีข้อมูลจากเลขเด่นล่างแอดสายน้ำด้วยนะครับแล้วก็จะมีอีกหลายอาจารย์ที่ผมจะนำข้อมูลมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้แอดด้วยนะครับอ่าก็เรามาเริ่มรับชมข้อมูลในคลิปนี้กันเลยนะครับ เราจะมาเริ่มจากข้อมูลของเลขเด่นล่างอย่าได้ขาดสี่ตัวแอดสตางค์นะครับซึ่งในงวดที่ผ่านมาเข้าเจ็ดหลักสิบของสองตัวล่างล่างออกมาที่เจ็ดสิบนะครับในงวดใหม่นี้ให้มาที่ห้านะครับสาม สองและแปดนะครับห้า สาม สองและแปดนะครับใครที่ชอบของชุดนี้มารับเอาไว้ตามต่อ นะครับขอขอบคุณข้อมูลจากเด่นล่างอย่าได้ขาดแอดสตางค์นะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นบนไม่ปักหลักอาจารย์เอกสิทธิ์เนาะซึ่งอาจารย์ท่านนี้ก็ไม่เข้านะครับอ่านมาในงวดใหม่นี้หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกสี่ให้มาที่เลขเด่นบนห้า หกและแปดนะครับหลายคนก็อาจจะได้ชุดนี้แล้วก็ทบทวนให้นะครับในคลิปนี้ขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์เอกสิทธิ์นะครับ ไปต่อเลยนะครับผมกับแนวทางของเลขเด่นตักเงินเป็นเลขเด่นบนล่างไม่ปักหลักนะครับซึ่งชุดนี้อาจารย์ท่านนี้เข้าเจ็ดหลักสิบของสองตัวล่างล่างออกเจ็ดศูนย์นะครับมาในงวดใหม่นี้หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกสี่จะเป็นเลขเด่นบนล่างสี่และเจ็ดนะครับเจ็ดจะยังอยู่ล่างหรือจะไปบนนะครับก็ต้องลุ้นกันนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากตักเงิน ด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของแอดหนุ่มตาคลีของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งชุดนี้งวดล่าสุดก็ถือว่าไม่ผ่านกับแอดหนุ่มเลยนะครับมาในงวดนี้ก็ชนกันเหมือนเดิมให้มาที่เลขเด่นบนจะเป็นแปดนะครับหรือว่าเลขวิ่งบนนั่นเองนะครับแล้วก็ชุดฟันธงให้มาที่ไปกับหกประตู สอง สี่ แปด นะครับแล้วก็จนถึง แปด สี่ สอง นะครับชุดเบิ้ลให้มาที่ แปด สอง แปด แปด สาม แปด แปด สี่ แปด และ แปด หก แปด ชุดกันรองมาที่ แปด ศูนย์ สี่ นะครับ แปด สาม หนึ่ง และ แปด สอง ห้า นะครับเอาละใครที่ชอบก็มารับเอาไว้ตามต่อลุ้นกันในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจากแอดหนุ่มตาคลีของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปต่อเลยนะครับผมกับแนวทางของเลขแต้มรวมล่างนะฮะแต้มรวมสิบหน่วยล่างแอดรอรับตังนะครับซึ่งงวดล่าสุดนี้ที่ผ่านมานะครับผมก็ให้เข้าแต้มรวมจะแต้มรวมจะเป็นเจ็ดเนาะอ่าล่างออกเจ็ดศูนย์นะครับมาในงวดใหม่จะมีแต้มรวมล่างสอง สี่และหกนะครับใครที่ชอบเล่นแต้มรวมล่างก็อ่ามารับเอาไว้ลุ้นต่อในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจากแต้มรวมล่าง รอรับตังค์นะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเชฟต้นแม่แจ็คกี้นะครับซึ่งเชฟต้นนี้ก็ไม่เข้าเหมือนกันเนาะงวดที่ผ่านมานะครับมาในงวดใหม่จะมีเลขเด่นวิ่งบนหนึ่งและวิ่งล่างจะเป็นสี่นะครับอ่าก็ใครที่เป็นสายวิ่งก็มารับเอาไว้ลุ้นต่อนะครับเลขเด่นหนึ่งจุดจับคู่มีหนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เก้าและหนึ่ง ศูนย์เด่นสองจะมีสอง หนึ่ง สอง แปด สอง หกและสอง สามนะครับชุดกันบนล่างศูนย์ หกนะครับชุดสามตัวมีแปด หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง หก แปด หนึ่ง เก้าและแปด หนึ่ง ศูนย์นะครับเอาละใครที่ชอบก็มารับเอาไว้ตามต่อลุ้นกันในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจากเชฟต้นแม่แจ็คกี้นะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นสิบหน่วยล่างแอดปริมมี่ซึ่งเจ้านี้แอดก็ถือว่า แนะนำอีกเจ้าหนึ่งที่เป็นสายเด่นล่างสายแข็งนะครับซึ่งให้เข้ามาแล้วเจ็ดงวดติดติดรวมงวดล่าสุดนี้เข้าศูนย์หลักหน่วยของสองตัวล่างล่างออกมาที่ เจ็ดศูนย์นะครับมาในงวดใหม่นี้หนึ่งสิงหาคมจะมีเลขเด่นล่างไม่ปักหลักสาม สี่ เจ็ดและเก้า สี่ตัวสี่หลักนะครับเอาละใครที่ชอบของอาจารย์ท่านนี้มารับเอาไว้ตามต่อลุ้นกันนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากเด่นสิบหน่วยล่างแอดปิมมี่นะครับมาต่อเลยนะครับผมกับแนวทางของเลขเด่นล่างเจ้าสัวพันล้าน วี ไอ พี นะครับซึ่งเจ้านี้แอดก็ยังแนะนำให้อีกเจ้าหนึ่งเหมือนกันนะฮะเลขเด่นล่างสายแข็งงวดที่ผ่านมาล่าสุดนี้นะครับให้เข้า เจ็ดหลักสิบของสองตัวล่างล่างออกมาที่เจ็ดศูนย์นะครับมาในงวดใหม่นี้หนึ่งสิงหาคมจะมีเลขเด่นล่างเก้า ห้า แปดและสามซึ่งส่วนตัวแอดก็ชอบแปดและสามนะครับแล้วก็ห้าเนาะเป็นส่วนมากนะครับแปด สามและห้าแอดชอบเป็นส่วนตัวใครที่ชอบเหมือนแอดก็อ่ามาเซฟเอาไว้ตามต่อลุ้นกันในงวดหน้านะครับขอขอบคุณข้อมูลจากเด่นล่างเจ้าสัวพันล้าน วี ไอ พี นะครับ มาต่อที่แนวทางของเลข มาบน หรือว่าบนนอนมา แอดตีน้อยนะครับซึ่งแอดตีน้อยนี้งวดล่าสุดที่ผ่านมาไปลงล่างศูนย์นะครับอ่าก็ถือว่าให้ผิดเนาะมาในงวดใหม่นี้หนึ่งสิงหาคมมีเลขเด่นบนนอนมามาที่หกและแปดในงวดนี้นะครับซึ่งส่วนตัวแอดก็ชอบแปดเหมือนกันนะครับอ่าใครที่ติดตามของเจ้านี้อยู่ก็มารับเอาไว้ตามต่อลุ้นกันในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจาก อาจารย์ตีน้อยนะครับไปต่อเลยครับผมกับแนวทางของชุดบนชุดล่างแอดหนูดีนะครับซึ่งงวดล่าสุดนี้แอดก็ไม่ได้รู้ว่าให้เข้าไหมนะครับอ่าก็ไม่ได้ตามเนาะในงวดนี้แอดก็เห็นข้อมูลมาก็จะนำข้อมูลมาแบ่งปันให้นะฮะมีเลขวิ่งบนให้มาที่ห้าและเก้าและมีชุดสามตัวบนทั้งหมดนะครับหกชุด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด ห้า แปด ห้า ห้า แปด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า ห้า ห้าและ ห้า ห้า ห้าในงวดนี้นะครับซึ่งในงวดนี้เลขออกวันพระจะมาเบิ้ลก็ได้ไม่แน่นอนนะครับ และก็มีชุดสองตัวบนมาที่ห้า หนึ่ง สอง หนึ่งนะครับ สอง เก้า ห้า แปดและห้า ห้าในงวดนี้นะครับชุดล่างให้มาที่เลขวิ่งล่างจะเป็นสองนะครับชุดจับคู่สองตัวล่างให้มาที่สอง หนึ่ง สอง แปด สอง ศูนย์และสอง ห้า สี่ตัวด้วยกันนะครับเน้นๆเลย ชุดเน้นมาที่สอง แปดและสอง ศูนย์นะครับเอาล่ะใครที่ติดตามของแอดหนูดีมารับเอาไว้ตามต่อลุ้นกันในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจากแอดหนูดีนะครับมาต่อที่ข้อมูลจากอาจารย์ปิยะแผนซึ่งอาจารย์ท่านนี้แอดเพิ่งจะนำมาแบ่งปันให้งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับซึ่งในงวดนี้ให้มาที่ชุดสองตัวบนล่าง ห้าชุดด้วยกันนะครับมีสาม หก หนึ่ง หก หนึ่ง สาม หก เจ็ดและหก แปดนะครับชุดเน้นพิเศษเลยมาที่สาม หกและหนึ่ง หกนะครับเอาละใครที่ชอบของอาจารย์ปิยะแผนก็มารับเอาไว้ตามต่อลุ้นกันในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ปิยะแผนลงณวันที่สิบแปดเดือนเจ็ด หกสิบสี่เนาะอ่าก็ลงให้นานแล้วแหละนะก็จะนำมาทบทวนให้นะครับ มาต่อกันเลยกับข้อมูลของ @กิ่ง ขนมปักกิ่งรัฐกบาลนะครับซึ่งเจ้านี้งวดที่ผ่านมาก็ถือว่าให้หลุดเนาะมาในงวดใหม่นี้จะมีเลขวิ่งฟันไปที่สอง รองสี่นะครับวิ่งบนล่างฟันสองรองสี่นะครับใครที่เป็นสายวิ่งก็มาเซฟเอาไว้เลย แล้วก็มีชุดจับคู่สองตัวบนล่างทั้งหมดแปดตัวตามคงเดิมนะครับมีสอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ดและสี่ แปดนะครับแปดตัวเน้นๆในงวดนี้ แล้วก็มีชุดจับคู่สามตัวบนนะครับให้มาที่สิบหกชุดด้วยกันตั้งแต่สาม สอง ห้าจนถึงหนึ่ง สี่ แปดนะครับเอาละใครที่ชอบของ @กิ่งในงวดนี้ก็มารับเอาไว้ตามต่อลุ้นกันในงวดต่อไปขอขอบคุณข้อมูลจาก @กิ่ง ขนมปักกิ่งนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของอาจารย์ตุ้ยนุ้ยนาคาพยากรณ์ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับซึ่งอาจารย์ตุ้ยนุ้ยนี้ให้เข้าต่อเนื่องมาหลายงวดเหมือนกันนะครับงวดล่าสุดนี้เข้าสองห้า สองตัวบนตรงๆเลยนะครับมาในงวดล่าสุดนี้หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกสี่จะมีชุดเลขฟัน เลขเด่นบนล่างสอง และเก้านะฮะในตารางจะมีสอง สาม สี่ เก้า หนึ่งและศูนย์และจะฟันไปที่สองและเก้านะครับ เลขชุดจับคู่วินสองตัวบนล่างในงวดนี้มีทั้งหมดนะครับสิบห้าชุดด้วยกันเนาะมีสอง เก้า สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง ศูนย์ สาม สอง ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สาม สี่ สาม และหนึ่ง สาม ชุดเน้นเป็นชุดที่วงกลมสีเข้มไว้นะครับเป็นชุดเน้นของอาจารย์ตุ้ยนุ้ยนะครับใครที่ติดตามของอาจารย์ท่านนี้ก็มารับเอาไว้ตามต่อลุ้นกันในงวดต่อไปขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ตุ้ยนุ้ยนาคาพยากรณ์นะครับของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ไปต่อเลยนะครับผมกับแนวทางของชุดสามตัวบนและก็ชุดสองตัวล่างแอดหนุ่มทำเพื่อวงการนะครับซึ่งเจ้านี้ก็ งวดที่ผ่านมานะครับก็ให้เข้าเฉพาะชุดสองตัวบนเนาะสอง ห้าตรงๆเลยนะครับ แล้วก็ชุดล่างก็ไปขึ้นบนเหมือนกันสอง ห้านะครับมาในงวดใหม่นี้หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกสี่นะครับจะมีชุดสามตัวบนเหมือนเดิมนะฮะปักหลักร้อยไปที่แปดนะครับ มีชุดสามตัวบนทั้งหมดนะครับอ่าก็สิบสองชุดด้วยกันชุดเน้นเนาะมี ตั้งแต่แปดศูนย์สอง จนถึง แปดสี่เก้า ให้ชุดเน้น สิบสอง ชุด ชุดการมี แปดศูนย์หนึ่ง แปดสามหนึ่ง แปดห้าเก้า ชุดกันเบิ้ลมี แปดแปดหนึ่ง แปดแปดสอง และ แปดแปดสาม อย่างที่บอกเลยในงวดนี้เลขออกวันพระก็อาจจะมาเบิ้ลก็ได้นะครับ แล้วก็ตัดมาที่ สอง ตัวบนได้ สิบสอง ชุดเหมือนกันนะฮะ มี ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์หก หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก สี่สอง สี่สอง ห้าสอง สี่หก และ สี่เก้า นะฮะ ชุดกัน สอง ตัวบน ศูนย์หนึ่ง นะครับ สามหนึ่ง ห้าเก้า นะฮะ ชุดกันเบิ้ล มี แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม และ แปดแปด นะฮะ หาตัวดับมาตัดเอานะฮะก็เป็นแคปชั่นที่แอดหนุ่มมาให้ในงวดนี้ แล้วก็ชุดล่างก็ให้มาเหมือนกันนะครับ มีเลขวิ่งล่าง แปด เหมือนกันเลยกับเลขวิ่งบน ชุดจับคู่ล่างให้มาที่ สี่แปด นะครับ แปดสอง แปดแปด และ เก้าแปด นะครับ เอาละใครที่ชอบของแอดหนุ่มทำเพื่อวงการก็มารับเอาไว้ตามต่อในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจากแอดหนุ่มทำเพื่อวงการนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลขวิ่งบนหรือว่า Run up พื้นสีม่วงแอดเก้นะฮะซึ่งชุดนี้แอดก็นับไม่ถ้วนเลยว่าให้เข้ามากี่งวดแล้วนะฮะแต่งวดล่าสุดนี้เข้า สอง หลัก สิบ ของ สาม ตัวบน บนออกมาที่ เจ็ดสองห้า นะครับมาในงวดใหม่จะมีเลขวิ่งบนให้มาที่ หก และ เจ็ด นะครับซึ่ง หก ในงวดนี้ก็ชนกันหลายเจ้าเลยนะฮะก็มาลุ้นกันว่าจะให้เข้าหรือไม่เนาะขอขอบคุณข้อมูลจาก เลขวิ่งบนหรือว่า Run up สีม่วงแอดเก้ใครที่ชอบก็ มาตามต่อกันเลยนะครับ มาต่อที่แนวทางของเลขเด่นบน และดับบนเด่นล่างและดับล่างแอดสายน้ำนะฮะซึ่งชุดนี้ก็จะมาครบเลยนะครับก็จะให้มาที่เลขเด่นบน ศูนย์ และ เก้า ดับบนให้มาที่ เจ็ด นะครับ มีชุด สาม ตัวบน สี่ ชุดด้วยกันเนาะ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ สาม เก้า และ สอง สาม เก้า นะครับ สอง ตัวบนให้มาที่ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ เก้า สอง สาม สอง เก้า และ สาม เก้า เด่นล่างให้มาที่ ห้า และ แปด ดับล่างมาที่ สี่ ตัวเดียวนะครับ ชุดจับคู่ล่างมาที่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด สอง ห้า สอง แปด นะครับ ห้า หก ห้า แปด ห้า เก้า และ หก แปด เนาะก็ใครที่ติดตามของแอดสายน้ำนะครับผมในงวดนี้ก็มาครบเลยทั้งชุดจับคู่บนและก็ชุดจับคู่ล่างนะครับอ่าก็เป็นชุดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนก็ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดสายน้ำด้วยนะครับ